สิบเมตร สิบเอ็ด ปีชายชุดที่สาม ผู้ที่หนึ่งณภัทรพงศ์สุขานารี ผู้ที่สองสุภกฤษ กุลเก่า ผู้ที่สามเดชาธรโรจนวิมาราเบีย ผู้ที่สี่ศิวกรสุขานารี ผู้ที่ห้าอันเขตมาลีอนุสรณ์
Check your mark.
รายการที่ห้าหนึ่ง ฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตร สิบเอ็ด ปีชายชุดที่สี่ ผู้ที่หนึ่งณัฐภูมิแซ่สาม swim ผู้ที่สองศิววิทย์ เอ็ม เจ swimming ผู้ที่สามธราธรมาลีลักษณ์ ผู้ที่สี่กิจทีบุรีรัมย์ swim และผู้ที่ห้าธรรมวัฒน์สุขานารี และผู้ที่หกภาสวิทย์มารีอนุสรณ์